คุณผู้ชมครับปีนี้คงจะเป็นปีที่โลกได้เห็นการแข่งขันในภารกิจสำรวจอวกาศมากขึ้นนะครับหลายประเทศก็ตั้งเป้าจะเดินทางไปเยือนดวงจันทร์แต่เป้าหมายที่แท้จริงอาจจะเป็นดาวอังคารติดตามกับคุณชาตรีสุวรรณวลัยกรครับ
It's one small step for man, one giant leap for mankind.
นี่คือจุดเปลี่ยนของมนุษยชาติ ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง อพอลโล สิบเอ็ด ปฏิบัติภารกิจไปเหยียบดวงจันทร์ได้สำเร็จเป็นครั้งแรก ถือเป็นความก้าวหน้าในเทคโนโลยีอวกาศ จากนั้นได้เห็นการไปเยือนดวงจันทร์มากขึ้น และยิ่งตอกย้ำถึงความสำคัญของการไปเยือนดวงจันทร์ในอนาคต
I was strolling on the moon one day.
ก่อนหน้านี้โครงการอพอลโลส่งมนุษย์ไปเยือนดวงจันทร์สำเร็จ หก ครั้ง คือโครงการอพอลโล สิบเอ็ด สิบสอง และ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ซึ่งโครงการอพอลโล สิบเจ็ด ถือเป็นภารกิจสุดท้ายในการไปเยือนดวงจันทร์ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า จนกระทั่งรัฐบาลสหรัฐประกาศยุติการสนับสนุนโครงการอพอลโลในปีต่อมา เพราะชาวอเมริกันมองว่านาซาใช้งบประมาณมากเกินไป นับแต่นั้นเป็นเวลา ห้าสิบ ปีแล้วไม่ได้มีการขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์อีกเลย ปีนี้เป็นปีที่น่าจับตามองเนื่องจากหลายประเทศมีความพยายามที่จะไปเยือนดวงจันทร์ นาซาของสหรัฐริเริ่มโครงการ Artemis วัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จุดประสงค์ระยะสั้นคือการส่งมนุษย์กลับไปสู่ดวงจันทร์อีกครั้งภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งนาซาเตรียมทุ่มงบประมาณมหาศาลในการส่งมนุษย์อวกาศหญิงคนแรกขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์ และยังเป็นโอกาสทดลองอุปกรณ์ต้นแบบต่างๆ จุดประสงค์ในระยะกลางคือการจัดตั้งทีมสำรวจระหว่างประเทศ และตั้งฐานบนดวงจันทร์เพื่อต่อยอดไปสู่จุดประสงค์ในระยะยาว คือการวางรากฐานบนดวงจันทร์ และพานักบินอวกาศไปยังดาวอังคาร โดยใช้ดวงจันทร์เป็นจุดตั้งต้น เดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ Artemis วัน จะเริ่มภารกิจ โดยจะยังไม่มีมนุษย์เดินทางไปด้วย แต่จะใช้หุ่นมูนิคินเพื่อทดสอบชุดอวกาศที่จะให้นักบินอวกาศใช้จริงในโครงการนี้ ในขณะเดียวกัน
Going to the moon comes with significant challenges.
หลาย ชาติก็กำลังเริ่มพัฒนาด้าน เทคโนโลยีอวกาศเพื่อเตรียมไปเยือนดวงจันทร์ด้วยเช่นกัน
The Hakuto-R lander must withstand intense vibrations during launch, as well as the harsh environments beyond Earth,
ปีนี้ ญี่ปุ่นมีสอง โครงการเกี่ยวกับภารกิจบนดวงจันทร์
extreme temperatures, the vacuum of space,
องค์การสำรวจอวกาศญี่ปุ่นเตรียมส่งแลนเดอร์ไปลงจอดบนดวงจันทร์ในเดือนเมษายน
and radiation.
แลนเดอร์ที่ว่านี้ มีชื่อว่า
The lander has two propulsion systems.
สลิม ที่ย่อมาจาก Smart Lander for Investigating the Moon
The propellant tanks feed fuel into the main system, generating thrust.
เป็น แลนเดอร์อัจฉริยะที่สามารถลงจอดได้อย่างแม่นยำ
With the assist thrusters pulsing to adjust course.
และนำเอาเทคโนโลยี จดจำใบหน้ามาใช้ในการจดจำปล่องบนดวง จันทร์
The R C S system modifies the lander's orientation.
ซึ่งถือว่ามีการนำเอาเอ ไอ มาใช้ในเชิงเทคโนโลยีอวกาศมากขึ้น
The lander Equipped measure the speed and distance to the lunar surface to perform an autonomous landing.
อีกหนึ่งโครงการ คือ Mission One ของบริษัทด้านอวกาศญี่ปุ่น iSpace ที่คาดว่าจะ
Lunar imagery captured by the lander can be used for research and development.
ส่งแลนเดอร์ ขึ้นไปบนดวงจันทร์ช่วงครึ่งปีหลัง โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของ ฮาคุโตะ อาร์ เป็น โครงการสำรวจดวงจันทร์
The landing gear is designed to absorb the impact of landing.
เชิงพาณิชย์ของ จักสะหรือ Japan Aerospace Exploration Agency และจะส่งหุ่นยนต์สำรวจ สองตัวขึ้นไป
The lander can carry and deploy rovers, which are able to explore the lunar surface.
ด้วย โดยหนึ่งใน นั้นมาจากสหรัฐ อาหรับเอมิเรตส์ ชื่อราชิต ทำหน้าที่ทดสอบดินบนดวงจันทร์
It can also transport scientific
องค์กรวิจัยอวกาศอินเดียกำลังวางแผนสำหรับจันทรายาน สาม เพื่อสำรวจดวงจันทร์ช่วงกลางปีนี้ หลังจากเมื่อ สอง ปีที่แล้ว จันทรายาน สอง เกิดเหตุผิดพลาดในการลงจอด ซึ่งต่อมาปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดาวเทียมของนาซาตรวจพบเศษซากจากการตกกระแทกของยานแลนเดอร์วิกรัมบนพื้นผิวดวงจันทร์ ขณะที่รัสเซียมีโครงการ Luna ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นภารกิจแรกในรอบ สี่สิบห้า ปีในการเดินทางไปยังดวงจันทร์ และถ้าทำสำเร็จก็จะเป็นภารกิจแรกในการลงจอดบนขั้วใต้ของดวงจันทร์ โดยคาดว่าองค์การอวกาศรัสเซียจะมีกำหนดการสำหรับภารกิจในเดือนกรกฎาคม ขั้วใต้ของดวงจันทร์เป็นพื้นที่ที่ไม่เคยมีการส่งยานใดๆไป เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่หนาวเย็นที่สุด จึงเป็นความท้าทายอย่างมากสำหรับหลายๆประเทศที่ตั้งเป้าจะนำยานลงจอด เมื่อต้นปีสำนักข่าวซินหัวรายงานว่าองค์การบริหารอวกาศแห่งชาติจีน อนุมัติโครงการสำรวจดวงจันทร์ระยะที่สี่ ซึ่งรวมถึงแผนในการตั้งสถานีวิจัยบนดวงจันทร์ในทศวรรษหน้า โดยเริ่มจากการส่งยานฉางเอ๋อเจ็ดไปยังขั้วใต้ของดวงจันทร์ก่อน ตามด้วยยานฉางเอ๋อหกเพื่อเก็บตัวอย่าง และยานฉางเอ๋อแปดเพื่อวางรากฐานสำหรับสร้างต้นแบบสถานีวิจัยบนดวงจันทร์ ซึ่งจีนเตรียมร่วมมือกับรัสเซียเพื่อสร้างต้นแบบสถานีวิจัยนี้ เพื่อสำรวจวิจัยสภาพแวดล้อมและพัฒนาทรัพยากรบนดวงจันทร์อย่างสันติ หลายประเทศกำลังให้ความสำคัญกับการสำรวจอวกาศมากขึ้น ไม่เพียงแต่จะศึกษาอวกาศเท่านั้น แต่ยังมีจุดประสงค์เพื่อหาแหล่งที่อยู่ใหม่ให้กับมนุษย์ ไม่ว่าจุดประสงค์ใน การสำรวจอวกาศของมนุษย์
The vacuum of space and radiation.
จะเป็นการศึกษาอวกาศหรือหาแหล่งที่อยู่ใหม่ แต่จะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีในด้านอวกาศมีความก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว นับจากก้าวแรกของมนุษยชาติจนถึงปัจจุบัน การตั้งเป้าไปสำรวจดวงจันทร์ในปีนี้ของหลายประเทศ อาจจะเป็นความหวังให้กับมนุษยชาติไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่ง ชาตรี สุวรรณวลัยกร ไทย พี บี เอส รายงาน